แม่นขนมอิหยังพี่น้องนี่นะ
Oder
เพราะว่าแม่นน้ำอ้อย มันคือน้ำอ้อยแท้พี่น้อง ก้อนเบ้อเร่อเบ้อเร่เลย ไอ้สีดาแปลไอ้สีดามันแม่นหยัง
Mein Gott.
ปลาแห้งพี่น้องปลาแห้ง ปลาแห้งพี่น้องปลาแห้งประเทศโปรตุเกส ปลาตัวใหญ่บ่พี่น้องปลาแห้งปลาแห้ง
Ja, hier.
ปลาแห้งพี่ น้องปลาแห้ง
Ein Weib. Schatz.
เนี่ยปลาแห้งประเทศโปรตุเกส นี่พี่น้องปลาแห้งปลาแห้ง ปลาเค็ม
Oder Ränder sind die für acht Euro.
Ja, billig hier. กุ้งถูกๆพี่น้อง
Nicht, dass man das Schild sieht, den Preis.
Ja, brauche nicht.
Selten, dass da ganze Schinken rumhängen.
ขาหมูพี่น้อง ขาหมู ขาหมูอบรวน หอยโอนโตนเอ็นเตนอยู่พี่น้องเอ๋ย ประเทศสเปน ขาหมูขายเป็นขาเป็นขาเป็นตนเป็นตน Nimm mal zwei Stück mitnehmen, ja? Guck mal. Wow. Fünf Kilo, ja?
Fünf Euro der Kilo.
นี่พี่น้อง กิโลละบาท หลายคักบักส้มไปคั้นน้ำ เบิ่งแหน่พี่น้อง บักแตง บักแตงหน่วยใหญ่ๆ กิโลละบาท สะออนบ่พี่น้อง ของถูกผลไม้ถูกถูก มันเทศพี่น้อง มันถูกถูกกิโลละบาทห้าสิบฝรั่งซื้อบักแตงพี่น้อง หน่วยละสองบาท
Ich weiß es nicht, ich bin mir nicht sicher. Das kann man ja fragen.
เกลือพี่น้อง เกลือ เกลือทะเล
Sie haben ein bisschen Geld verloren.
Há vinho Tavira. Sim, há vinho Tavira, mas é muito pouco, muito pouco. É uma, há uma pequena adega, sim.
E aqui desta zona há?
Não só na Conceição. Não, não.
พี่น้อง ปลาแห้งพี่น้อง อันนี้ไข่ปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อ ซิมแล้วแซ่บแซ่บ
Wir haben bei uns im Ort
ปลาแห้งพี่น้อง ปลาแห้ง ปลาแห้งโปรตุกี
Da
ปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกยักษ์แห้ง
Wenn man da reingeht, man denkt,
มึงแน่ล่ะ มื้อสิเมือก็สิซื้อ ซื้อเมือประเทศเยอรมัน เขาสิตรวจข่อยบ่
Da war ich mit ihr, weil sie sich das nicht
มึงแน่พี่น้อง เจ้าของร้านใจดี ใจดี
Dürfen Sie aber nicht. Ich mache keine Fotos.
โพสปลาพี่น้องปลาสดสดให้สั่งให้เขาเจ้าตากแดดไว้ให้มื้อใกล้สิเมือสิมาเอา
This is muxama, dry tuna, salt.
Sorry.
Tuna.
ปลาพี่น้องปลาทูสดสดพี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นจากทะเลสดสดเนี่ยพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง เขาเจ้าอบขายพร้อมเด้อมันแก้วเด้อ มีอบมันแก้วขายปิ้งมันแก้วขายพร้อม เบิ่งแหน่พี่น้อง มักนัดบักม่วงแห้ง ของแห้งของอบ เนี่ยพี่น้องกระเจี๊ยบ บักซีดามาพ้อบักฝรั่งพี่น้อง บักฝรั่งมาพ้อบักซีดาอย่าบักซีดาใหญ่กับบักซีดาน้อยสิกินกัน